ว้ายตื่นมาถ่ายแต่เช้าเลย ไม่มีอะไรทำบ่พ่อใหญ่เสีย ฮะ เวียกการงานบ่สร้างเลยนะ ถ่ายแต่วิดีโอ ถ่ายอย่างเดียว เอาอ้อยมาหน่อย เอาตกใจหมดใครมา มาบอกอยากกินอ้อย เออรู้อยู่ดูเอามือมาดันเรานะ อ้อยไม่ให้เสียอ้อยดู เอามือมาดันเรา อ้อย อ้อยมาอ้อยมาอ้อยมา อ้อยมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เครียดแล้วเครียดแล้ว อืมยัง ยังไม่ไปเอาอ้อยมาอีก อืม ตอนเช้าคงจะสบายโอ้โห อากาศแบบ ก็เรื่อยๆครับ เย็นๆ เด็กๆครับ แล้วกอกอึเออทำไง อืม อือฮึ คือสิหิวแห้ง บัวบานจ๋า สวัสดีท่านผู้ชม100 200ท่านนะครับ ตอนนี้ก็กินหญ้าแบบ สบายใจ ตื่นมาพร้อมกับเสียงไก่ขัน เสียงไก่ขันเมื่อตอนตี 4อ่าฮะอ่าฮะ น้องๆก็ทำความสะอาดไปนะฮะประมาณว่ากินอย่างเดียว ชุดที่ใส่เมื่อวานรู้สึกว่ามันจะฟิตๆนะ พี่มีถามว่า ครับถามว่า บัวบานเท่าเดิมไหมครับ ผมก็บอกว่าเท่าเดิมเนี่ย แต่พอชุดที่ตัดออกมาแล้ว รู้สึกว่าหุ่นจะฟิต ฟิตฟิตมากครับ ฟิตเปี้ย เด็กๆกำลังกวาดทำความสะอาดกันนะ ตื่นมาก็เจอบัวครับ หลับตาก็เจอบัว โอ้โหดู ร้องเพลง ใครร้องเพลงวะ เออ เฮ้ยโหย คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน เอากวาดมาสะอาดเร็ว บ้านสะอาดชาติเจริญกว่า ใครว่ารู้เปล่าใครว่า
คนสวยครับ
ฮะ
คนปุ๋ย
นายพลตุ๋ย
เนี่ย
นี่เน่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 โอ้โห
นี่อะไร
ได้ทีสั่งน้องใหญ่เลยเนี่ย
เอาหน่อย
ฮะ
อะไร ขวาอะไรไม่มีแหละไม่เสียโอกาสหรอก ขวาไม่ไป
วันนี้ลมณ์ดีสงสัยนอนอิ่มนะ ตื่นมาตั้งแต่เช้าไม่ต้องปลุกเลยวันนี้ จะไปโรงเรียนประมาณ 6:30
อันนี้กินอันนี้ไม่กินแล้ว ผมคืออะไรยังจะรีไล ไปขายไม่ได้เลยเขาไม่ให้ไปโรงเรียนเลยพี่
จูนไม่สบายนะครับบอกว่าจะมา วันนี้แหละ น้องเขาบอกจะมาวันนี้นะครับ บัวบานจ๋า เฮ้ย ปอกคออยู่มา จะครบ24ชั่วโมงแล้ว ใบอ้อยแห้งก็กินเหรอลูก หนูขนาดต้องกินใบอ้อยแห้งเลยลูก เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้มีคนเอารูปบัวบานไปขึ้นละ รูปตอนที่เขา ใส่ชุดเนี่ย ดีมากเลยครับผม เฮ้ย เฮ้ย อื้อฮือบัวบานกิน แซ่บ รอใส่บาตรพระนะเนี่ยแม่ FC ส่ง ของมาใส่บาตร และดูเอาอ้อยไปไว้เอาไปพิงไว้กับตัวลูก อืมว่าเอาล้มละ อืม อืม ช่วงนี้ก็ไม่ได้ปล่อยเขานะ ปล่อยเสร็จไปวิ่งชน คอกเลยตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำ โอ้โห สุดยอดเลยนะวัวเราอะ โอ้ยเสียงไก่ขันอีก เออ ดูดู ดูดู เอาไปทำอะไรน่ะ ฮะ ไปเกาหัวเหรอ เอา เอา เสียงไก่เริ่มหลายตัวแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวดูดิหนึ่งสอง สามตัวแล้วสามตัวแล้ว อืม รอพระมาอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอ พระสงฆ์สัก10 นาทีเดี๋ยวพระสงฆ์ก็มานะ ใจ มีการบอก ชื่นจะมาแย่งอะไรเราอ่ะชื่น ไม่ได้กินหรอก อ๋อไก่ก็ค่ะเป็นปุกนะครับปุก โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ผมจะพาน้องๆกินข้าวก่อนแล้วให้ FC ดูพระมาใส่บาตรพอดีนะครับผม สวัสดีครับ